เวลาเราดูตลาดทองเนี่ย เราก็มักจะโฟกัสกันที่ราคาใช่ไหมครับ ว่ามันจะขึ้นหรือจะลง แต่เคยลองคิดกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วเบื้องหลังตัวเลขราคาพวกนั้นน่ะ มันมีอารมณ์ของคนทั้งตลาดซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสสัญญาณที่ว่านี้กันครับ เอ มันก็จริงนะครับ ทำไมเทรดเดอร์เก่งๆ บางคนเนี่ย เขาเหมือนมีเซนส์พิเศษเลยนะ มองปุ๊บ รู้ปั๊บ ว่าตลาดจะไปทางไหน จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย หรือการเดาสุ่มอะไรเลยครับ แต่มันคือการที่เขาอ่านสัญญาณบางอย่างออก สัญญาณที่บอกถึงความรู้สึกของคนทั้งตลาดนั่นเองครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่ดูกันทีละสเต็ปเลยนะ ตั้งแต่พื้นฐานเลยว่าเราจะวัดอารมณ์ตลาดได้ยังไง ตัวชี้วัดสำคัญมีอะไรบ้าง แล้วถ้ามันเห็นตรงกันหรือเห็นต่างกัน มันบอกอะไรเรา จนไปถึงว่าเราจะเอาข้อมูลพวกนี้มาใช้สร้างความได้เปรียบในการเทรดได้ยังไง คืออย่างนี้ครับ การดูแค่ราคา มันก็เหมือนดูแค่ผิวน้ำอะเนอะ เราเห็นว่ามันกระเพื่อมขึ้นลง แต่เราไม่รู้ว่าใต้น้ำน่ะ กระแสมันแรงแค่ไหน จริงไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องดำลงไปดูให้ลึกกว่านั้นครับ ไปดูที่ความเชื่อมั่นที่เป็นตัวขับเคลื่อนจริง ๆ ว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน แล้วเครื่องมือที่จะช่วยให้เรามองเห็นภาพใต้น้ำที่ว่าเนี่ย มีอยู่ สอง ตัวหลักๆ เลยครับที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ ปริมาณการซื้อขายหรือที่เรียกกันว่า volume กับอีกตัวคือสถานะคงค้างหรือ open interest นั่นเองครับ มาดูกันทีละตัวเลยนะ เอา volume ก่อนเลย พูดแบบบ้านๆเลยนะครับ volume ก็คือความคึกคักของการซื้อขายนั่นแหละครับ ในช่วงเวลานั้นๆ มีคนเข้ามาซื้อขายกันเยอะแค่ไหน ถ้า volume สูงปรี๊ดก็แปลว่า โอ้โห ตอนนี้คนสนใจทองคำกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการแห่กันเข้ามาซื้อ หรือเทขายก็ตามนะ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง Open Interest ตัวนี้จะต่างออกไปหน่อยครับ มันไม่ได้นับว่ามีการซื้อขายกันกี่ครั้ง แต่มันนับว่า ณ ตอนนี้มีสัญญาที่ยังไม่ปิดสถานะอยู่เท่าไหร่ หรือพูดง่ายๆก็คือ มีผู้เล่นที่ยังถือของอยู่ในตลาด ยังไม่ยอมปล่อยมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ มันคือตัววัดความเอาจริงเอาจังของคนในตลาดเลยล่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกภาพตลาดนัดดู volume เนี่ยก็เหมือนจำนวนคนที่เดินเข้าออกตลาดนัดในวันนั้น มันคือกิจกรรม ความวุ่นวาย ส่วน Open Interest เนี่ยเหมือนจำนวนเจ้าของแผงลอย ที่ยังตั้งร้านขายของอยู่ ยังไม่เก็บร้านกลับบ้าน มันคือการมีส่วนร่วมหรือความผูกมัดกับตลาดนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่ามันคนละอย่างกันเลย แต่สำคัญทั้งคู่ โอเค ทีนี้มาถึงส่วนที่สนุกแล้วครับ แล้วถ้าเราเอาเจ้าสองตัวนี้มาดูคู่กับราคาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับคือจุดไคลแม็กซ์เลย เพราะมันคือวิธีคอนเฟิร์มว่าเทรนด์ที่เราเห็นน่ะ ของจริงหรือเปล่า ดูตารางนี้นะครับ ง่ายมากเลย ถ้าทั้งราคา Volume แล้วก็ Open Interest มันจับมือพากันวิ่งขึ้นไปทั้งหมด นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเทรนด์ขาขึ้นนั้น แข็งแกร่งมากๆ มีทั้งคนใหม่เข้ามาเล่นและคนเก่าก็ยังอยู่ ทุกคนเชื่อว่ามันจะขึ้นต่อ กลับกัน ถ้าราคาดิ่งลง แต่ Volume กับ Open Interest ดันพุ่งขึ้นสวนทาง อันนี้ก็น่ากลัวครับ มันแปลว่าแรงเทขายนั้นหนักหน่วงมาก มีคนเข้ามาแทงลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นสัญญาณขาลงที่แข็งแกร่งสุดๆ เพราะฉะนั้น keyword สำคัญเลยนะครับคือ การยืนยัน การที่ Volume กับ Open Interest เพิ่มขึ้นตามเทรนด์ของราคาเนี่ย มันเหมือนเสียงตะโกนจากตลาดว่า ใช่ เราเห็นด้วย เราจะไปทางนี้แหละ มันคือการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเทรนด์นั้นๆ แบบเต็มๆเลยครับ แต่แต่มันไม่ได้สวยงามแบบนั้นเสมอไปครับ จะมีบางสถานการณ์ที่ราคากับเจ้าสองตัวนี้ มันเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือที่ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า divergence ซึ่งนี่แหละครับ คือสัญญาณเตือนภัยชั้นดีเลย ลองจินตนาการดูนะครับ step แรก ราคาทองยังวิ่งขึ้นสวยๆเลยทำจุดสูงสุดใหม่ ดูเหมือนทุกอย่างจะดี แต่ step ที่ สอง พอเราก้มไปดูข้างล่าง อ้าวทำไม volume กับ Open Interest มันกลับค่อยๆ ลดลงล่ะ นี่แหละครับ สัญญาณขัดแย้ง มันบอกเราว่า เฮ้ย แรงส่งมันเริ่มแผ่วแล้วนะ เหมือนรถที่วิ่งขึ้นเขา แต่คนขับเริ่มถอนคันเร่ง แนวโน้มขาขึ้นนี้อาจจะกำลังหมดแรง และเตรียมตัวกลับรถได้เลย แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันสำคัญยังไง โอ้โหสำคัญมากเลยครับ เพราะมันคือสิ่งที่ยกระดับเราจากคนที่แค่ดูราคาไปวันๆ ให้กลายเป็นคนที่อ่านเกมตลาดออก ซึ่งมันคือความได้เปรียบมหาศาลเลยนะครับ สรุปก็คือพอเรารู้เรื่องพวกนี้ เราจะไม่ได้มองแค่ราคาแล้วครับ แต่เราจะเริ่มเข้าใจความเชื่อมั่นที่อยู่เบื้องหลัง เราจะพอประเมินได้ว่าเทรนด์นี้มันจะไปต่อได้อีกไกลไหม หรือมันใกล้จะหมดแรงแล้ว เราจะแยกออกว่านี่มันแค่การเก็งกำไรสั้นๆ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น วางกลยุทธ์ได้คมขึ้น แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ตลาดได้ทันท่วงทีครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามชวนคิดไว้นะครับว่า ตกลงแล้วตลาดมันเคลื่อนที่ด้วยข้อมูล หรือมันเคลื่อนที่ด้วยอารมณ์ของคนกันแน่ สิ่งที่เราเห็นเป็นเทรนด์เนี่ย มันคือเหตุผลล้วนๆ หรือมันคือภาพสะท้อนของความกลัวและความโลภของคนหมู่มาก ซึ่งการวิเคราะห์ Volume และ Open Interest ที่เราคุยกันวันนี้นี่แหละครับ อาจจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใกล้คำตอบของคำถามนี้มากขึ้นก็เป็นได้